โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ตลอดเวลา และเนื่องจากแกนหมุนโลกมีการเปลี่ยนแปลงมุมที่ทำกับแกนที่ตั้งฉากกับระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน การที่มุมเอียงของแกนหมุนโลกเปลี่ยนแปลงจะส่งผลอย่างไร ศึกษาได้จากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ เรามาทำกิจกรรมนี้กันนะคะ หุ้มลูกโลกจำลองขนาดใหญ่ด้วยฟิล์มพลาสติกถนอมอาหาร จากนั้นยึดเลเซอร์เข้ากับขาตั้ง โดยกำหนดให้เลเซอร์แทนแสงจากดวงอาทิตย์ ระบุตำแหน่งวางเลเซอร์และลูกโลกจำลองบนกระดาษ โดยให้ปลายแท่งเลเซอร์อยู่กึ่งกลางของกระดาษ และตำแหน่งลูกโลกอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบพื้นผิวโลกในละติจูดไปทางเหนือมากที่สุด เส้นศูนย์สูตร และที่ละติจูดไปทางใต้มากที่สุด ซึ่งประกอบด้วยตำแหน่งใดบ้างนั้น เรามาศึกษากันค่ะ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ 365 วัน โดยรังสีจากดวงอาทิตย์จะตกกระทบตั้งฉากพื้นผิวโลกในบริเวณที่แตกต่างกันในแต่ละเดือน ในวันที่ 21 มีนาคม เป็นวันที่รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากกับพื้นผิวโลกที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร เมื่อโลกโคจรเปลี่ยนตำแหน่งไป ตำแหน่งที่รังสีตกกระทบตั้งฉาก จะอยู่ในละติจูดที่สูงขึ้นไปทางซีกโลกเหนือ วันที่ 21 มิถุนายน เป็นวันที่รังสีดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากบริเวณละติจูดที่สูงที่สุด จากนั้นละติจูดที่รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากจะเริ่มลดต่ำลงจนถึงวันที่ 22 กันยายน รังสีดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรอีกครั้ง และเลื่อนไปทางซีกโลกใต้ จนถึงวันที่ 21 ธันวาคม เป็นวันที่รังสีตกกระทบตั้งฉากบริเวณละติจูดค่อนไปทางใต้มากที่สุด จากนั้นโลกจะโคจรกลับมาที่ตำแหน่งแรกอีกครั้ง ซึ่งครบรอบ1 ปีที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ตำแหน่งที่แตกต่างกันในวงโคจร ส่งผลต่อตำแหน่งและพื้นที่ที่รับรังสีจากดวงอาทิตย์อย่างไร ศึกษาได้จากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ วางลูกโลกจำลองที่ตำแหน่งวันที่ 21 มีนาคม จากนั้นเปิดเลเซอร์และปรับระดับแสงเลเซอร์ให้ตรงตำแหน่งเส้นศูนย์สูตร จรดปากกาสีแดงที่ตำแหน่งของแสงเลเซอร์บนลูกโลกจำลอง จากนั้นหมุนลูกโลกจำลองให้ครบ1รอบ เปลี่ยนลูกโลกมาที่ตำแหน่งวันที่ 21 มิถุนายน พร้อมทั้งปรับทิศทางของแสงเลเซอร์ จากนั้นทำเช่นเดิมค่ะ จรดปากกาที่ตำแหน่งของแสงเลเซอร์บนลูกโลกจำลอง หมุนลูกโลกจำลองให้ครบ1รอบ เปลี่ยนลูกโลกมายังตำแหน่งวันที่ 22 กันยายน แล้วระบุตำแหน่งที่แสงเลเซอร์ตกกระทบลูกโลกจำลองให้ครบ1รอบ เปลี่ยนตำแหน่งลูกโลกมายังตำแหน่งวันที่ 21 ธันวาคม แล้วระบุตำแหน่งที่แสงเลเซอร์ตกกระทบลูกโลกจำลองให้ครบ1รอบ พิจารณาตำแหน่งและพื้นที่ที่แสงเลเซอร์ตกกระทบตั้งฉากกับพื้นผิวโลก ละติจูดไปทางเหนือมากที่สุด เส้นศูนย์สูตร และละติจูดไปทางใต้มากที่สุด หากโลกมีความเอียงของแกนหมุนเพิ่มขึ้น จะส่งผลต่อตำแหน่งและพื้นที่ที่แสงเลเซอร์ตกกระทบอย่างไร มาศึกษากันต่อค่ะ ปรับองศาการเอียงของแกนหมุนโลก ให้ได้มุมเอียงของแกนหมุนโลก 45 องศา ทำกิจกรรมตามขั้นตอนเดิม โดยวางลูกโลกที่ตำแหน่งวันที่ 21 มีนาคม แล้วปรับแสงเลเซอร์ให้ตรงกับเส้นศูนย์สูตร จรดปากกาที่ตำแหน่งของแสงเลเซอร์ตกบนลูกโลกจำลอง จากนั้นหมุนลูกโลกจำลองให้ครบ1รอบ ทำกิจกรรมเช่นเดิม แต่เปลี่ยนตำแหน่งลูกโลกเป็นตำแหน่งวันที่ 21 มิถุนายน ตำแหน่งวันที่ 22 กันยายน และตำแหน่งวันที่ 21 ธันวาคมค่ะ ปรับองศาการเอียงของแกนหมุนโลกให้ได้มุมเอียงของแกนหมุนโลก 15 องศา วางลูกโลกจำลองที่ตำแหน่งวันที่ 21 มีนาคม ปรับความสูงเลเซอร์ให้แสงพอดีเส้นศูนย์สูตร จรดปากกาที่ตำแหน่งของแสงเลเซอร์บนลูกโลกจำลอง จากนั้นหมุนลูกโลกจำลองให้ครบ1รอบ ทำกิจกรรมนี้ซ้ำอีกครั้ง โดยเปลี่ยนตำแหน่งลูกโลกไปยังตำแหน่งวันที่ 21 มิถุนายน ตำแหน่งวันที่ 22 กันยายน และตำแหน่งวันที่ 21 ธันวาคมค่ะ มุมเอียงของแกนหมุนโลกที่แตกต่างกัน ส่งผลอย่างไรต่อตำแหน่งและพื้นที่ที่แสงเลเซอร์ตกกระทบพื้นผิวโลก